สี่วันเกิดนี้ครับราศีพิจิกคนผีเปิดทางพ้นวันที่สิบสี่ มกรา ครับผมโชคชะตาคนเรามันมีอะไรบางอย่างมาปิดกั้น มาปิดกั้นมายื้อแย่งมาแข่งแย่งชิงดีมาปิดดวงชะตาของท่านทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดไม่รวยไม่เฮงไม่ปังไม่ประสบความสำเร็จ มันติดขัดกับทุกสิ่งทุกอย่างมันมี นะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมเรามาเสี่ยงทายในดวงชะตาว่าดวงชะตาไหนเนี่ย นะครับผมจะรอดพ้นนะครับผมนะครับปู่ฤาษีส่องแสงให้แล้วนะเปิดทางให้แล้วเราจะรอดพ้นจากคนผี นะครับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะครับคนเกิดวันแรกเลยบ่งบอกได้เลยคนเกิดวันจันทร์ ครับคนเกิดวันจันทร์พ้นวันนี้ไปนะครับผมสิ่งต่างๆกำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน เอาพระราชาเกิดความตั้งมั่นปักหนึ่งไม้เท้านะครับดวงชะตานี้เป็นยังไง พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับผมเปิดทางให้แล้วเทวดาเปิดทองเปิดทางให้แล้วปักหนึ่งไม้เท้า นะครับผมคนผีต้องวิ่งหนีครับศัตรูคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดคนเกิดวันจันทร์โดดเด่นในดวงชะตา ครับคนเกิดวันจันทร์เป็นยังไงลักษณะดวงชะตา นะครับจะได้เจอเพื่อนที่ดีได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่เข้ามาสนับสนุน สองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาตำแหน่งคนเกิดวันจันทร์ ครับดวงบุญกุศลวาสนานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นับสองถ้วยทองมันเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วอย่างรวดเร็วอย่างทันทีทันใดครับผมในตำแหน่งดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ เพราะฉะนั้นนะครับท่านจะทำอะไรท่านก็รีบทำในวันนี้เพราะว่าท่านจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา คนเกิดวันจันทร์ค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะผมจะสู้และเป็นที่หนึ่งนะผมมาดูคนเกิดวัน อังคาร นะครับผมแล้วคนที่จะตำแหน่งดวงชะตาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองก็คือเทวดาเปิดทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้ แล้วคนเกิดวันต่อไปแล้วคนผีต้องวิ่งหนี แล้วคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารตกตำแหน่งพระราชาถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน มีความตั้งมั่นอยู่ในตัวก็เข้ามาสิครับผมกลัวคุณหรือเปล่าครับ ในโชคชะตาคนเกิดวันอังคารแข็งอยู่แล้วด้วย นะมีจิตใจห้าวหาญและยังแข็งอยู่แล้วด้วย นะครับผมแล้วผมดวงชะตาพ้นวันนี้ไปเป็นยังไงได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องโอ้โห นะครับมีคนเข้ามาสนับสนุนเพียบมากมาย นะครับคนผีต้องหลีกทางไปนะครับคนอิจฉา คนให้ร้ายคนใส่ร้ายป้ายสีมาพวกนี้ออกไปไม่เอาอย่ามายุ่งกับเรา นะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้เกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมคนเกิดวันต่อไปนะผม นะผม ตำแหน่งดูขอดูก่อนตำแหน่งอะไรตำแหน่งดวงชะตาตกตำแหน่งรื่นเริงสุขสันต์หรรษาคนเกิดวันอังคาร นะครับผมแปลว่าพ้นไปท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆมันปิดกั้นเรามานานแล้วมันกลัวเรารวยมันกลัวเราประสบความสำเร็จทั้งคนทั้งผีมันกลัวนะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จะเปิดแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเข้ามาประเดประดัง แล้วผมสิ่งดีงามบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานับคนเกิดวันนี้กล้าได้กล้าเสียห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับเกิดความตั้งมั่นเพื่อนเก่าเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนค้ำชู หนุนนำโชคชะตาในช่วงชะตา มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวัน พุธ คนเกิดวันพุธตกตำแหน่งอะไร The Temperance จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแปลว่าดวงชะตาท่านเปิด นะครับคนเทวดาเปิดทางให้กับท่านแล้ว เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จในดวงชะตาราศีนี้โดดเด่นคนเกิดวันพุธ เอาคนเกิดวันพุธเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเริ่มมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาเข้ามาไม่หยุดหย่อน ไหลมาเทมาประสบความสำเร็จรับสิ่งต่างๆเริ่มที่จะดีพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี นะผมปัญหาต่างๆยังมีเรื่องคาราคาซังเรื่องเก่าๆนะท่านควรที่จะต้องหลบหลีก นะผมอย่าปะทะกับใครบางคน นะครับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาทางด้านเรื่องโชคลาภจะเริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนดวงนี้นะผมเกิดความคล่องตัวมันก็เรียกว่าจำศีลมานาน อัศวินขี่ม้าถือดาบ นะผมปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน นะครับดวงนี้จำศีลมานานอดทนอดกลั้นมานานนะครับคนเกิดวันพุธ นะครับคนเกิดวันพุธมีความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังและปราบศัตรูคนคิดร้ายคนผีคิดร้ายให้ออกไปหมดไปสิ้น ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วใช่หรือไม่ ครับจิตใจที่รื่นเริงสุขสันต์หรรษามันตกตำแหน่งที่ดี ครับจำใจให้สบายสบายนะเพราะฉะนั้นเสริมดวงชะตานะผมเติมน้ำมันตะเกียง นะผมได้ด้วยบุญกุศลวาสนา นะครับแสงสว่างจะได้โชติช่วง ไล่สิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลให้หมดไปสิ้น นะครับดวงชะตานี้กล้าได้กล้าเสีย นะครับผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน นะครับอย่างตั้งมั่น นะครับในโชคชะตานะครับผมในหัวคิดมากไปหน่อยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับผมไม่ต้องคิดมากปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับผมเราคิดมากเกี่ยวกับการวางแบบแผนระบบคิดไปนะผมก็เท่านั้นนะผมเพราะฉะนั้นท่านวางแบบแผนได้ดีถือว่าเป็นใช้ได้แล้วนะวางแบบแผนได้ดีแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกข์ก็เฉยดีก็เฉยอะไรก็เฉยไม่ต้องไปสนใจ นะครับทำชีวิตให้มีความสุขนะครับในดวงชะตา มาดูคนเกิดวันต่อไปอยู่ที่อยู่ในเกณฑ์ชะตาเนี่ยดวงเปิดแล้วนะครับผมดวงคนเกิดวัน วันศุกร์นะครับคนเกิดวันศุกร์แล้วคนเกิดวันศุกร์ตรงตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายคนเกิดวันศุกร์กล้าได้กล้าเสียห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหนคนเกิดวันศุกร์นะครับผมคนเกิดวันศุกร์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างแล้ว เราพ้นเรื่องราวต่างๆนะผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาผ่านพ้นมานะผมที่เส้นรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่กำลังจะมาลายหายไปสิ้น และพระราชาแห่งถ้วยนะครับตกตำแหน่งเก้าถ้วยทอง นะผมท่านจะได้รับโอกาสดีงามมันเกิดขึ้นในดวงชะตาเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับตกตำแหน่งที่ดีคนเกิดวันนี้ นะครับคนเกิดวันนี้ตกตำแหน่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะผมจะมีแก้วแหวนเงินทองไม่ดีจินชาและก็เกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย นะครับมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นับตำแหน่งในดวงชะตาบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเปิดหนทางสว่างให้แก่ท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชค พลิกจากร้ายกลายเป็นดีพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่น ครับถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่างครับถือว่าวันดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งความฮึกเหิม ครับผมใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะครับผมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจนดีใจถือว่าสีวันเกิดนี้ยอดเยี่ยม นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา ซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาท นะครับส่งคลิปให้นะจ๊ะส่งคลิปให้หนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นส่งคลิปให้นะครับนะครับผมครับเห็นเฉพาะไพ่นะจ๊ะเห็นเฉพาะไพ่นะครับผมส่งคลิปให้ นะครับผมท้ายนะครับดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูได้ครับผมนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ